ปรุงตามชอบเลยนะพี่ๆบีบมะนาวแล้วก็ใส่น้ำปลาเพิ่มได้ตามรสที่เขาเขามักเลยนะคะ มาจ้าพี่ๆมากินข้าว ต้มยำปลากระป๋องใส่วุ้นเส้น ต้มยำปลากระป๋องยอดขา ลองพื้นแล้วเหรอพ่อใหญ่
ลองมาแล้ว ลองได้แค่นี้ เราลืมคิดว่า ข้างล่างมันใหญ่กว่าข้างบนสามเท่าเนาะ เราซื้อสีมาได้ได้ประมาณ ไม่ถึงครึ่งของ ได้หนึ่งส่วนสามข้างล่างนะ
อืม
ช่างมาเถอะ แต่ก่อนยิ่งว่าบอกว่าจะไม่ทาทุก
เอ่อ มามามาจอเบิงเฉยๆมาเอาขาไปไปทำกับข้าว เออมีปลาปลาที่มีชีวิตพ่อใหญ่ก็เอาของค่อยไปปล่อยเขากินปลาที่ไม่มีชีวิตนะนะ ปลากระป๋อง
อาหารทะเลวันนี้
อา <laughs> หารทะเล เราจะมาเก็บข่ากันนะคะพี่ๆข่าอ่อนนะคะ ยอดข่า เขาจะใส่ประมาณนี้นะคะนี่ที่เขาแตกหน่ออ่อนๆขึ้นมานี่นะพี่ๆ ค่ะดึงเลยค่ะ อึ๊บ เราจะใช้ยอดเขานะคะ มอนฮิมาลายันขาวค่ะ เพิ่นสุกแล้วนะคะ สุกเยอะเลย ร่วงเต็มนะคะ เพิ่นโดนฝนเมื่อวานนี้นะคะ หวานมากพี่ๆหวานจัดๆหวานไม่มีติดเปรี้ยวเลย กิน กินหลายบ่ค่อยได้นะคะ พี่ๆจ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ หลังบ้านมีเวลานิดนึงนะคะมื้อนี้บ่ต้องรดน้ำต้นไม้เพราะว่าเมื่อวานหลังบ้านไปรดแล้วนะคะ หลังบ้านเห็นยอดข่าเนี่ย กำลังแตกเลยเยอะแยะถึงฤดูการกินข่านะคะหลังบ้านก็ จะเก็บยอดข่ามาต้มยำนะคะ คือถ้าเป็นข่าอ่อนช่วงเนี่ย รสชาติไม่เผ็ดนะพี่ๆมันจะอมหวานนิดๆแต่ก็จะมีกลิ่นของข่าอยู่นะคะ เราก็จะใช้แบบเอามาต้มยำใส่ปลากระป๋องนะคะต้มยอดข่าใส่ปลากระป๋อง ใส่วุ้นเส้นจ้ะ พ่อใหญ่บ่ให้หลังบ้านกินปลาเป็นเราก็กินปลาตายนะคะซีฟู้ดจ้ามื้อนี้จัดไปจ้า น้ำอาจจะเยอะสักหน่อยนึงนะจ๊ะพี่ๆเพราะว่าหลังบ้านจะใส่วุ้นเส้นลงไปด้วยย่านวุ้นเส้นอืดจ้า พี่ๆค่ะเอากระตัดท่อนๆนะคะ เราจะกินข่าเป็นผักเลยนะ กินข่าเป็นยาระบายนะคะ หม้อเดือดแล้วค่ะ ใส่ข่าลงไปนะคะพี่ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไปก่อนเลย ปลากระป๋องที่หลังบ้านใส่นะคะ สองกระป๋องจ้า กะ จะใส่พริกสดบางนะคะ เป็นตะยานแท้เป็นตะเผ็ดแท้ พริกอะไรหน้าตาน่ากลัว ลูกใหญ่มาก เป็นตะยานจัง หม้อเดือดละจ้า ใส่ปลากระป๋องลงไป แล้วเด้อจ้า กะต้องต้มใส่เวลาโดนแหน่จักหน่อยจ้าเพราะว่าเดี๋ยวยอดข่าเฮาจะบ่สุกนะคะพี่ๆยอดข่าเนี่ยจะ ไม่หวานนะคะ เพราะว่าปลากระป๋องเนี่ยใส่เวลาแป๊บเดียวนะคะ พี่ๆขั้นตอนนี้หลังบ้านจะใส่ วุ้นเส้นกับผักนะคะ วุ้นเส้นก็แป๊บเดียวอีกเหมือนกันเทเลยนะคะ บีบมะนาวนะคะพี่ๆ มีเม็ดลงไปด้วยสองเม็ดสามเม็ดจุกๆ ใส่ไปก่อนนะคะครึ่งลูก ก็ชิมดูจ้าพี่ๆเข้าท่าหรือยัง ไม่ค่อยนัวเท่าไหร่นะคะ แล้วละจ้าพี่ๆถ้าตักใส่ถ้วยถ้าจึงเติมพริกป่นแล้วก็ปรุงอีกรอบตามที่ความชอบของเรานะคะ แล้วละจ้า อันนี้หลังบ้านก็จะเติมพริกป่นลงไปจักหน้อยนะคะตอนเราจะกินนะคะ ปรุงตามชอบเลยนะพี่ๆบีบมะนาวแล้วก็ใส่น้ำปลาเพิ่มได้ตามรสที่เขา เขามักเลยนะคะ มาจ้าพี่ๆมากินข้าว ต้มยำปลากระป๋องใส่วุ้นเส้น ต้มยำปลากระป๋องยอดขาพี่ๆจ้าขอบคุณพี่ๆนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกทุกกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จ้า เจอกันคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า